ประเทศไทยเกิด จากจะมีศักดิ์ศรี โดยการมีดาวเทียมของตัวเองสักทีหนึ่งหลังจากที่ไปเช่าดาวเทียมจากพาราป้าของอินโดนีเซียใช้ ก็มีการประกวดราคาผมก็นั่งคิดดีดตัวเลข มันขาดทุนแน่ๆแต่เราก็พยายาม จนสุดท้ายมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆจากขาดทุนมาเป็น break even มาเท่าทุน แล้วก็มีกำไรนิดหน่อยก็เลยเอาเข้าตลาดพอครบสามสิบปีก็ทำโอนทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมด ให้กับทาง รัฐบาลไป แต่ว่าบังเอิญว่าผมเนี่ย ขายบริษัทไปก่อนหน้านั้นตั้งเยอะแล้ว
อยากรู้ความจริงหรือไม่ ใครกินดาวเทียมสำรองของไทยคมหายไปทั้งดวง ใครลักไก่ทำดาวเทียม ไอ พี Star โดยไม่ต้องประมูลแข่งขัน ความจริงมีอยู่ว่านายทักษิณชินวัตรโดยบริษัทชินได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในยุครัฐบาลรสช.ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทักษิณเป็นนายก บริษัทชินเลื่อนกำหนดการจัดส่งดาวเทียมสำรองของไทยคมสามหลายครั้งและได้ขอแก้ข้อกำหนดทางเทคนิคเปลี่ยนคุณสมบัติของดาวเทียมสำรองให้เป็นดาวเทียม ไอ พี Star ซึ่งเป็นดาวเทียมบรอดแบนด์คนละแบบกับดาวเทียมไทยคมสามขณะนั้นกรมไปรษณีย์โทรเลขเคยตีความว่าดาวเทียม ไอ พี Star เป็นดาวเทียมหลักดวงใหม่ไม่ใช่ดาวเทียมสำรองและนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานโครงการดาวเทียมสื่อสารในประเทศโดยที่ประชุมก็เห็นตามกรมไปรษณีย์โทรเลข แต่ด้วยอำนาจระบอบทักษิณผ่านไปเดือนเดียวคณะกรรมการประสานงานก็กลับมติตัวเองเพื่อเปิดทางให้สลัดอวกาศหลังจากนั้น สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บริษัทชินคอร์ปทำหนังสือขออนุมัติโครงการดาวเทียม ไอ พี Star ไปยังนายวันมูฮัมหมัดนอมาทาบุคคลที่ทักษิณให้มานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายวันนอเซ็นอนุมัติโครงการในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งทั้งที่ขณะนั้นยังไม่มีการรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการประสานงานที่มีการกลับมติเดิมด้วยซ้ำเรียกว่าลุยไปก่อนค่อยทำหนังสือเวียนให้รับรองรายงานการประชุมภายหลัง พฤติการนี้ศาลฎีกาชี้ว่าเป็นการกระทำที่เป็นการลัดขั้นตอนในการปฏิบัติราชการในลักษณะรวบรัดและรีบเร่งเป็นการกระทำที่ผิดปกติวิสัยดาวเทียม ไอ พี Star ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรของไทยเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศาลฎีกาพิพากษาคดียึดทรัพย์ทักษิณชี้ชัดว่า ไอ พี Star เป็นดาวเทียมนอกสัญญาสัมปทานเป็นดาวเทียมหลักดวงใหม่ไม่ใช่ดาวเทียมสำรองของไทยคมสามและเห็นว่า ไอ พี Star เป็นโครงการใหม่อยู่นอกกรอบสัญญาสัมปทานดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศเดิมเทคโนโลยีแตกต่างจากดาวเทียมไทยคมสามอย่างสิ้นเชิงแถมใช้แสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจในต่างประเทศเป็นหลักไม่สามารถอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรองของไทยคมสามซึ่งเป็นดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศเท่ากับว่ารัฐเสียหายขาดดาวเทียมสำรองของไทยคมสามไปหนึ่งดวง ส่วนทักษิณพุงกางได้ทำดาวเทียม ไอ พี Star หากินเพิ่มโดยไม่ต้องประมูล ล่าสุดรัฐบาลปัจจุบันได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเพื่อสะสางปมปัญหาเหล่านี้แล้ว